ซู
ซู
มิซูมาจากหาดใหญ่
โอ้
ดูสนามที่แล้ว
โอ้ รุ่นนี้แหละครับน่าดูมาก ตอนนี้ต้องมาดูกันครับมาแล้วครับ เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดครับมนตรีกันชวีจากมนตรีการช่างบ้านแพ้วโอ้โห
ครับ
อันนี้ทำทั้งรถแดร็ก ทำทั้งรถ ทางฝุ่น เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดครับ ไหลมาทีละคันเลยครับตอนนี้กล้องเราจับมาต่อเบอร์เก้าสิบเก้าครับทวีโกศลานันท์จากศรีสวัสดีกาวาวการช่างบ้านโป่ง รถสวยๆเลยครับมาขับค่ายนิสสันดัสสันกาวาวการช่างจัดให้ มาต่อเนื่องกัน
หัวเดี่ยวล้วนๆอ่า
เบอร์สิบเก้าทศพลโกศลานันท์จากศรีสวัสดีกาวาวการช่างบ้านโป่งเช่นกัน
ลูกลูกนะวี
อ๋อพ่อ
เจ้าเอ็มไง
พ่อลูกมาด้วยกันเลย
อ่า
แล้วก็ตามต่อด้วยคันนี้ครับเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งครับสันติศรีสิริวัฒน์จากอู่สิริวัฒน์ นี่คือกระบะเจ้าทุ่งสองล้อหลังโอเพ่นครับยังไม่หมดครับมีทั้งหมดหกคัน มาอีกหนึ่งคันครับตอนนี้เบอร์สวยๆของเขา
นี่เบอร์อะไร
เบอร์อะไรเดี๋ยวดูนิด
เบอร์สิบสามป่ะ
เบอร์สิบสามนะ
ใครรู้ไหม
ใครครับ
ไมแท็กเตอร์
ไมแท็กเตอร์นายกมานพส่งเข้าประกวด
จาก
จะ
อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
โอ้มาไกลจากชลบุรี
คนนี้เจ้าพ่อมอเตอร์คอร์ส
สุดยอด
เอาละหกรอบสนามเหมือนกัน
ไมแท็กเตอร์ ชื่อนี้รู้เลยครับว่าขายแท็กเตอร์แน่นอน
ครับไม่เออซ่อมสร้างมีครบ
มีทุกอย่างครบวงจร
คือ ไล่สับปะรดไล่มันรับจ้างหมด
จ้ะ
อืม
เอามาดูกันครับนี่คือตำแหน่งสตาร์ทของแต่ละคัน
อ้าวตำแหน่งสตาร์ท มนตรีกันทวีครับ
อ่า
มีคะแนนอยู่อันดับสองทวีโกธนันสตาร์ทอันดับสองมีคะแนนอันดับหนึ่ง
โอ้
ทศพลพ่อลูกอยู่ติดกัน
อ่า
อันดับสี่สันติศิริวัฒน์อดีตแชมป์ประเทศไทย
โอ้
อันดับห้าใหม่เกาเก้หรือใหม่แท็กเตอร์
ครับ
อันดับหกนี่ใครรู้ไหม
คมสัน
คมสันผิวนวลจากหาดใหญ่
โอ้ยมาไกลจากหาดใหญ่เลย
มาจากหาดใหญ่เลย
โอ้แม่เจ้า
มีโตต้านิสสันมิตซู
ฉะนั้นความมันคือเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้า
นี่ครับจากหาดใหญ่ฮะ คมสันผิวนวลลูกนักว่าวการช่าง
อ๋อนะวาวนะวาว
พ่อนี่มันนักแข่งรถเก่า
อ่าใช่นะวาว
มิตซูตอนนั้นหัวเดียว
ครับผม พูดง่ายๆคือต้องรอลุ้นเบอร์เจ็ดเจ็ดกับเบอร์เก้าเก้าถูกไหม
มานี่ ใช่
อ่าเดี๋ยวลองดูกันครับไมตี้
เบอร์เบอร์เจ็ดเจ็ดนี่ป่วยอยู่นะ
ป่วยป่วยไม่สบาย
เออ แต่ก็มานะ
แฟนคลับผมนะ
เออเฮียเลิฟใช่
อ่าทั้งผัวทั้งเมียเลย เอาละครับตอนนี้ครับขึ้นป้ายหนึ่งนาทีครับ Start Engine
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที มาลุ้นกันครับเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้าครับว่าใครจะคั่วแชมป์สนามนี้
สัญญาณไฟ
โอ้โหฟังเสียงเครื่องครับในรุ่นของโอเพน ตะกุยมันแน่แน่นอนครับ เอาละครับเตรียมตัวดูสัญญาณไฟครับหลังจากธงที่ธงแดงเดินเข้าไปที่บริเวณด้านในแล้ว ไฟมา ดาบแล้วครับออกตัวแล้วครับ
โอ้ยสตาร์สวยพร้อมกันเลยดูเอามาแยกมาหกคันครับมีถ้วยห้าใบ
ครับผม
หนึ่งกับสองประกบกันเลยครับ
เจ็ดเจ็ดกับเก้าสิบเก้า
โอ้โห โค้งโค้งโค้งขวาอ้าวเบอร์เจ็ดขึ้นไปหน่อย้
โอ ยกระโดดกระเดกกระดอน
เพื่อนรักเพื่อนรัก
อ่า
เพื่อนรักกัน
เข้าแบงค์ครับเมื่อกี้นี่ปีนแบงค์เล็กน้อย
เออเจ็ดเจ็ดกับทวี
เจ็ดเจ็ดนี่ไปยาวๆครับสำหรับมนตรีเก้าเก้านี่ทวี
ครับ
โอ้โดดลอยเลยครับโอ้โหสวยงาม
ทวีนี่อยู่จันทบุรี
อ๋อเหรอ
คุณรู้ไหมอายุเท่าไหร่ทวีเนี่ย
เท่าไหร่ครับหกสิบ
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบกว่า
เขาแข่งรถสมัยเนี่ยลพบุรีดอนเมือง
โอ้ยรุ่นพ่อเลยโอ้แต่เจ็ดเจ็ดแรงมากครับตอนนี้ครับมนตรีกันชวีจากมนตรีการช่างบ้านแพ้วครับไปยาวๆเลยครับเก้ามาเก้าเก้าเก้า
ครับ เป็นแฟนเป็นแฟนคลับคุณใช่ไหม
เรื่องอะไรครับมาดูเทโค้งมาสวยๆครับอาโอเวอร์มาหน่อยหนึ่ง
บิดเขาเรียกว่าบิดแรงไง
อ่า
เออ
แรง torque มหาศาลครับ
โตโยต้ากับนิสสันนะ
ใช่ครับผม
ไฮลักกับอะไรนะ บีเอ็ม
อ่าอ่าไปยาวๆยาวๆเอ็ดดีโอจิ้มหน่อยๆ
ตั้งชื่อลูกลูกเขาบีเอ็ม โอ้ย
โอ้แซงครับเก้าเก้า เก้าเก้านี่มาลายแบบว่าโหดมากครับชนชนดึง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 เข้าไป
โอ้ยคนนี้ไม่ได้ คนนี้โหดจริงๆคนจันทบุรีเนี่ยรู้จักนามสกุลโกศลานันท์ชัดเจนมาก
โหดครับ แต่เจ็ดเจ็ด ชัดเจนโอ้โหดูศาสตร์มาโอเวอร์สวยๆ
คนจันทร์ครับ ญาติพี่น้องทำไร่ทำสวน
อ่า
กูไม่ทำกูเปิดอู่
ครับ เสียงด้านหลังนี่หวานลั่นทุ่งเลยทีเดียวครับยืดมาเลยครับเบอร์เจ็ดเจ็ดแสดงว่าความเร็วปลายนี่ดีกว่า
ผ่านไปหนึ่งรอบ
ครับ รอบแรกผ่านไปครับเก้าเก้ามีติดนิดนิดหน่อยๆครับเจ็ดเจ็ดมาก่อนแล้วมนตรีกันชวี ไฮลักซ์ โอ้ไปยาวไมตี้เอ็กซ์ตอนเดียวหัวเดียวเดียวโอ้โดดมาสวยงามเก้าเก้านี่เข้าลายเดิมทุกอย่าง
มาเต็มแม็กเลยนะ
โอ้โหนี่ครับด้านหลังครับมีติดเล็กน้อย
นี่ เพื่อนรักกัน
เหรอ
แต่ว่าเวลาแข่ง เอาใครมุดดู
สตาร์ด้าสตาร์ด้าไททัน
เฮ้ยที่เห็นป่ะ
เออ
จากคันใหญ่นะ
อ่า
นี่มาไกล
ครับผมมาไกลที่ โอ้เข้าลายผิดหรือเปล่าไม่ไม่ผิดครับเก้าเก้าตัดลายมาแบบนี้โดดมาแล้วครับ take มาแล้วครับ take มาเต็มที่อ้าวมีโอกาสนะครับเก้าเก้าจะชิงอันดับหนึ่งของสนามนี้ได้หรือเปล่าเก้าเก้าต้องมาลุ้นกันครับ
โอ้นี่แกมุดซ้ายมุดขวาจริงนะ
ครับทวีโกศลานันท์ครับศรีสวัสดีกาวาว
เออ แต่ต้องระวังนะไปกระแทกท้ายเขาแล้วหมุนเนี่ย
โอ้โห
ไม่คืนตำแหน่งที่คุณปรับเลยนะ
อ่า กาวาวการช่างบ้านโป่ง
เออเรามีกฎกติกาอยู่
ว่า
บ้านแพ้วนี่อยู่มหาชัย
อ่าใช่
ใช่ เฮียเลิฟบ้านแพ้วการช่าง
ไป โอ้ไปไวมากครับกฎกติกาคืออะไรพี่เล่าเล่าหน่อย
ชนท้ายหมุนแล้วไม่คืนตำแหน่ง
อ่า
บวกหนึ่งนาที
อ๋อเหรอ
ปรับตำแหน่งด้วย
คือชนท้ายแล้วหมุนนี่ถ้าเกิดว่าแซงไปเลยนี่จบเลย
ครับ ถ้าคืนคืนภายในรอบนั้นโอเค
ตำแหน่ง อ๋อ
อ่า ถ้าคืนให้เข้าไปไม่มีอะไร
อ่า เบอร์เจ็ดเจ็ดกำลังมาครับตอนนี้โอ้ดูครับตะกุยดีมากครับ
กำลังจะเข้ารอบที่สาม
โอ้โห
กำลังจะเข้ารอบที่สามครับ
ครับ
จะผ่านครึ่งทางแล้ว
เบอร์เจ็ดเจ็ดมนตรีกันชวีครับเว
อ่า จะอยู่อย่างนี้ไหม
เวลาดีด้วยครับหนึ่งนาทีสิบหก
โอ้ยทวี
โอ้ยเสียหลักเสียจังหวะ
โอ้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 โหนี่เสียหลักไม่พอ
เสียครับเสียจังหวะ
ระยะหายเลย
ถูกครับเสียเวลาไปเยอะสองวิได้
โอ้โหนี่ ผมอยากรู้แล้วนะ
ว่า
ใจเขาเปลี่ยนไงใจเขา
ก็จะพยายามจี้ให้ทันไงพี่
เขาใช้หมายเลขนี้ตั้งแต่แข่งนู้นเลยนะเอาดูภาพช้าไหม
เบอร์เก้าเก้าโอ้โหดูครับ
ดูภาพช้าดูภาพช้า
จังหวะ over นี้ under
ดูภาพช้า
under หลุดไปครับแล้วก็เต้งเข้าไป
ปัง แล้วเด้งแล้วหัวจะเข้าขวาเห็นไหม
เออ
ดึงกลับแหมรอดมาโอเค
ยังดียังดีว่าดึงกลับทันนะครับ
แหมโอ
เสียจังหวะไปหน่อยนึงครับเบอร์เก้าเก้า
้ยนี่ไง ตอนนี้ต้องบอกว่ากำลังจะเข้ารอบที่สาม
ครับ
เออระยะก็เอากลับคืนมาได้
ครับ
เฮียเลิฟคงต้องการประคอง
มนตรีกันชวีผมว่าไปยาวแล้วครับตอนนี้
ครับ เขาชื่อชื่ออะไรชื่อเลิฟ
เบอร์เจ็ดเจ็ดไงมนตรี
เจเจกันดา
อ๋อเจ๊กันดาใช่
เป็นผู้ควบคุมบังเหียนทั้งหมด
ถูกต้องครับเจ๊กันดาคนจ่ายตังค์ครับ
อืม ครับ
อ่าไปดูกันครับ
แกเอาฝรั่งไว้กินด้วย
เก้า ครับทวีโกศลานันท์ครับยังไม่ยอมเลิกครับตอนนี้ไล่เข้าไปดูติดติดแต่ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่
ผ่านครึ่งทาง
กาวาวการจ้าง
อันดับสามเป็นหมายเลขสิบเก้าลูกชายครับ
ทศพล
ทศพลโกศลานันท์
ครับ ทศพลโกศลานันท์
ใหม่เป็นไงครับใหม่แท็กเตอร์ผม
ใหม่อยู่สักสี่ครับใหม่เบอร์สิบสาม
ใหม่อันดับสี่ครับ
เบอร์ยี่สิบเอ็ดคมสันครับสำหรับไททันตอนเดียว
รุ่นนี้มีห้าถ้วย
อ่ามี
มีเงินรางวัลสามรางวัลเป็นค่าน้ำมัน
ก็คือต้องหล่นหล่นไปหนึ่งคน
ครับมีค่าน้ำมัน
มีห้าอันดับโอ้โหสไลด์สวยงามครับยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยครับแต่ว่าดูไปดูมาอาจจะมีโอกาสโดนน็อกรอบหรือเปล่าต้องมารอลุ้นกันดูดูครับเสียจังหวะไปหน่อยหนึ่ง โอเวอร์กันไปเยอะครับบานตะเกียงกันทีเดียว แม่สุดยอดครับตอนนี้ ไททันไททันดันเข้าไปโอ้โหไฮลักฮีโร่เราโดดหน้าลอยมาเลยทีเดียว แม่ชอบมากครับกระโดด ยาวๆสวยๆเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่ง สันติศรีศิริวัฒน์แต่ว่านี่คืออันดับสุดท้ายเสียจังหวะเองอีกครับแม่โอเวอร์คุมไม่อยู่ครับเจอความลื่นของเลนเข้าไป ยังดีครับว่าลายวันนี้เนี่ยมีเลนน้อย
นี่ จอร์ด รางวัลสำหรับผู้ที่ผ่าน
ครับ อ่า
จากอันนี้มาสิ
อ่า
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
โอ้
อันดับสองเจ็ดพัน
มีรางวัลด้วย
อันดับสามสี่พัน
มีเงินรางวัลด้วย
สี่ห้าไม่มีอะไรมีแต่ถ้วย
สุดยอดเลยหมื่นสองอย่างน้อยก็
คือถ้าเต็มกิจหกพัน
เอาไว้เติมน้ำมันได้
แต่ถ้าไม่เต็มเงินรางวัลจะลดน้อยแบบน้อยมาก
ครับผม ตอนนี้ครับเก้าเก้าครับบีบอารมณ์เข้ามาใกล้อ้าวไปเข้าหลายนั่นทำไมโอ้ยเสียจังหวะเลยเสร็จเลยครับเก้าเก้าโอ้โอ
เอามีมีโอกาสติดไหมเนี่ย
้แย่เลยครับเข้าลายผิดครับ เข้าลายผิดชีวิตเปลี่ยนครับเก้าเก้าโดนเจ็ดเจ็ดยืดเลย
เข้ามารับป้าย final
ไป final แล้ว
เข้ามาเข้ามา
อะไรจะเร็วขนาดนั้น
เข้ามารับป้ายตอนนี้ผ่านสี่รอบ
ครับป๋าทวีครับเบอร์เก้าเก้ายังคงสู้ต่อฮึดต่อไปบอกครับว่ายังไงก็ตามยังไม่จบโอ้โหดูครับเข้าลายแบบว่าเสียจังหวะสามดอกเลยทีเดียว โอ้รถกระพือครับดูครับ
คุณเชื่อใจเขานะ
บริเวณด้านหลัง เชื่อว่า
สุดยอด
ใจสู้ใจสู้
จากกาวาวการช่าง
เออ
กาวาวส่งเข้าแข่งขัน
ครับ แต่ตอนนี้เบอร์เจ็ดเจ็ดครับมนตรีการช่างบ้านแพ้วครับไปยาวเลยครับ
อ่า กำลังจะรับ
ป้าย final lap หรือเปล่า
นี่ไงตอนนี้สี่รอบถูกไหม
ใช่
รอบนี้เข้ามารับไป final
ป้าย final lap ครับเบอร์เจ็ดเจ็ดจากบ้านแพ้วชัดเจนครับ
อ่าเอาเข้า joker lap หมดเรียบร้อย
อ่า
เดี๋ยวดูกรรมการก็เช็คดู
ครับ
ใครไม่เข้าจะแจ้งมา
สังเกตดูได้ครับว่าโอ้โหรถนี่ตะกุยดินดีเหลือเกินครับยางของเขา
เคยเคยมีคนลืม
ยังไง
เคยมีคนลืมนะ
ว่า
เข้า joker lap อะ
อ่า
ถูกเพิ่มเวลาไปหนึ่งนาที
คือลืม
ลืม
สวยไป
เพลินเขาเรียกว่าเพลิน
อันนี้ ไอ้นี่เราก็ลืมดูว่าเขาเข้าหรือยัง
final lap แล้ว
final lap สำหรับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับมนตรีกัจชวีครับอันดับที่หนึ่งขนาดนี้ครับและก็น่าจะได้ในเรื่องของแชมป์ของสนามนี้ด้วย
กำลังรอเพราะเหลือประมาณกิโลหนึ่ง
อ่าคะแนนเก็บก็น่าจะขึ้นด้วยโอ้โหยอดเยี่ยมมาก
ครับ เมื่อกี้นี่มีจากโคราชมอเตอร์สปอร์ต โจโคราชมาสังเกตการ
อ๋อ มาได้ครับมาเล่นได้ครับวงการนี้
มาสังเกตการเพื่อเตรียมที่จะเอาโคราชมาสู้ศึกสนามสุดท้าย
จ้า เจ็ดสิบเจ็ดครับตอนนี้ใกล้ถึงจุดสุดยอดหรือว่าเส้นชัยของเขาแล้ว
ครับ
โอ้โหนี่ครับโอเวอร์สวยงามครับแก้อาการดีครับในขณะที่ตอนนี้เก้าเก้าครับป๋าป๋าป๋าไปไหนป๋ากำลังพยายามมาอยู่
มาใกล้อยู่แล้วดิ
ไม่ใกล้ป๋าโดน
ระยะทางอีกแค่นี้เป็นไงเออ
เบอร์สิบเก้ามา
สองช่วงคันรถ
เบอร์สิบเก้ามา
สองช่วงคันรถ
ทศพลมาครับ
มาแล้วมาแล้ว
เบอร์สิบเก้ามา
ทวี สิบเก้านี่ลูกชาย
โชคชัยครับทศพลดูดมาแล้วเอายังไงจบไม่จบสิบเก้ามาไว้โอ้โหแรงมากครับโฟแซงมาอย่างงี้
โอ้โห โอ้โอ้ อ่ะเอาโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายสุดท้าย
จะโบมาอย่างงี้โอเวอร์
หลุดหลุดหลุดโอ้
บางเกินไปหน่อยนึงครับเอาพยายามเข้าอีกสองอีกของโค้งอีกสองโค้ง
ยเอาเลยเว้ย พ่อไม่สำเร็จลูกมาลูกมา
พ่อ พ่อมาเอาตัดลายนี้อย่างงี้เอาโจ๊กเกอร์อีกเสร็จเลยโอ้โหตอนนี้ครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ดูสนุก
มาเซอร์ไพรส์ เบอร์สิบเก้ามาครับทศพล
โอ้สิบเก้ากับเข้าโจ๊กไปก่อน
โจ๊กเกอร์
โอ้ย
จะ ยาวๆแบบนี้ตำแหน่งเปลี่ยนแล้วแน่ๆโอ้โหดูครับ
เปลี่ยนเลย
ตำแหน่งมาสวยงามเบอร์สิบเก้าทศพลโกศลานันท์รับที่หนึ่งไปแบบสบาย
ครับ อันดับสองเป็น้
โอ อันดับสองครับ
ทวีกันชวีครับ
มนตรีครับที่สองไปครับโอ้โห
เออ อันดับสามเดี๋ยวคอยอยู่
รอครับพ่อพ่อมา
พ่อมายังลูกลูกที่หนึ่งแล้ว
ป๋าทวีกำลังมาอยู่
ลูกเคยที่หนึ่งไปครั้งหนึ่ง
ใช่เบอร์เก้าเก้าครับป๋าทวีน่าจะเข้าหรือเปล่าป๋าทวี
เอาใหม่แท็กเตอร์มา
เอามาแฮกเตอร์มาเหมือนกันเว้ยยอมไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ยังไงปลายเกียร์
ใหม่แท็กเตอร์มามดมด ใหม่แท็กเตอร์ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว
ไหวไหมไม่ไหว
ไม่ไหวครับแม่
นิดเดียว
อันดับสามทวีครับ
ครับ
ได้รับน้ำจิ้มไปสี่พัน
ครับทวีโกศลนันท์
ใหม่แท็กเตอร์จบอันดับที่ห้าได้ถ้วยพร้อมกับคมสัน
อ่า คมสันที่ห้าพี่แล้วก็ใหม่นี่ที่สี่
ครับ สันติ
สันติที่หก
ที่หกแต่ไม่มีรางวัล
ก็ ก็ตกโพเดียมไป
มีคะแนนเก็บไว้
จ้า
โอเค
โอ้มันมากครับ
มันไหม
มันมากมันมาก
โอ้โห ผู้ชมครับ
นี่คือรุ่นโอเพน
นี่คือเกมของกระบะ สองล้อเจ้าทุ่ง
จ้ะ
เปิดโอกาสให้ทั้งเครื่องเบนซิน
ก็ จ้ะ
และเครื่องดีเซลแต่ขับสองล้อเท่านั้น
อ่า
ห้ามขับสี่ล้อ
ขับล้อหลัง
และเป็นการ รวมนักแข่งทั้งหมด
อ่า
เป็นรวมทั้งหมดนะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวดูที่ว่ามีใครไม่เข้าโจ๊กเกอร์หรือเปล่า
อ่า
ตอนนี้ไปพบกับสิ่งน่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ซูชิ เป็นอาหารของคนญี่ปุ่น มอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่น ต้อง Idemitsu Idemitsu น้ำมันเครื่อง ญี่ปุ่น
Idemitsu น้ำมันเครื่องที่เข้าใจรถญี่ปุ่น
เคยไหม ที่เราจะต้องเป็นผู้กำหนดความรู้สึกบางอย่าง ที่ไม่อาจคาดเดาได้ แม้วันนี้เราจะแพ้ แต่เรา จะไม่แพ้ตลอดไป การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทาง
ซูชิ เป็นอาหารของคนญี่ปุ่น รถญี่ปุ่น ต้อง Idemitsu Idemitsu น้ำมันเครื่อง ญี่ปุ่น
คุณเคยฝัน คุณเคยท้อ คุณเคยกลัว คุณเคยสิ้นหวัง พวกคุณเคยแพ้
แต่ผมจะไปถึงฝันให้ได้
แต่ผมยังมีแรงที่จะไปต่อ
แต่ถ้าใจยังสู้ความหวังใหม่ๆก็เกิดขึ้นได้
แต่ถ้ายังกลัว แล้วเมื่อไหร่จะทำได้
แต่ถ้าเรารวมกันเป็นหนึ่งเดียว จะมีแต่คำว่าชัยชนะ
ชัยชนะของพวกเราคือชัยชนะของคนไทยทุกคน การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
ซูชิ เป็นอาหารของคนญี่ปุ่น รถปิกอัพญี่ปุ่น ต้อง Idemitsu Idemitsu น้ำมันเครื่อง ญี่ปุ่น
มอบรางวัลกันต่อเลย
เดี๋ยวฮะ
ตอนนี้เข้าสู่บริเวณของโพเดียมนะครับในการมอบรางวัล
หนึ่งขึ้นมาเลย
อันดับที่หนึ่งครับทศพลโกศลานันท์ครับ มาแล้ว
อันดับสามใหม่อันดับสี่ สันติอันดับห้า คมสันอันดับสี่ครับคมสัน นี่หนึ่งสองสามโอ้โหเป็นไงฮะ
ใหม่แท็ก
อิเดมัสึ
ใหม่แท็กเตอร์
ผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
อ่า
อันดับสี่คมสันครับ
อ่า
แกคงเหนื่อยนะ
เหนื่อยสิ
เฮ้ยหกรอบคุณคุณยังไม่ธรรมดานะ
โอ้โห
อันดับห้าสันติอยู่ไหนครับผู้มอบรางวัลครับ ขอเรียนเชิญ อ่าขอเชิญสจวตครับ ขอเชิญกรรมการควบคุมการแข่งขัน
ครับ
เขาไม่อยู่แล้วก็ ใครก็ได้ โอเค
อ่าเรียนเชิญคุณอุดมอ่าโอเคครับผม
พร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวอันดับที่สี่ที่ห้าอยู่ไหนครับไม่มีผมมอบเลยนะฮะ
คุณสุ
สี่ห้าอยู่ไหนครับ
คุณสุพัฒน์ดอกพุธนะครับผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับเป็นผู้ให้เกียรติในการมอบรางวัลจากทางรยสท ขอบคุณคุณสุพัฒน์ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวรออันดับสี่ห้าก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับอันดับสี่และอันดับที่ห้าอยู่ไหนครับ
สันติศรีสิริวัฒน์ สันติอยู่ไหนสันติ
คมสันสันติ
เอางี้ ระหว่างรอขออนุญาตดูไฮไลท์หนึ่งนาที
อ่า
ป้าไฮไลท์มา
รับชมไฮไลท์กันก่อนครับ
โอเคแล้วกลับมาที่เวทีมอบรางวัลครับมากันครบแล้วครับ
เอาละครับตอนนี้ครับ มากันครบแล้ว
เอาเชิญครับมอบเลยครับ
มอบได้เลยครับ
อันดับห้าครับสันติศรีศิริวัฒน์ครับจากนครปฐม อันดับสามจากอำเภอหาดใหญ่สงขลาอันดับสี่อันดับสี่
อันดับสี่ก่อน
อันดับสี่ครับ
มาไกลจากสงขลาเลยทีเดียว
ครับ อันดับสามนี่จากพนานิคมครับ
อ่า
นายกมนพศรีนวลไมแท็กเตอร์
อ่า เจ้าพ่อแท็กเตอร์
อันดับสอง
บันแพ้ว
บ้านแพ้ว
อ่า
เฮียเลิฟครับมนตรีกันชวีจังหวัดสมุทร
ครับ สมุทรสาคร
มหาชัยนั่นแหละและอันดับหนึ่งครับ
ครับผม
อันดับหนึ่งนี่มาจากจันทบุรีบิ๊กเอ็มแล้วก็ทีมว่าวการช่าง
ใช่ครับก้าวการช่างบ้านโป่ง
ทีเทค อันนี้เป็นลูกเบอร์เก้าเก้าถูกปรับเพราะว่าไม่ได้เข้า joker line
ครับผม
ก็ลืมกันมูมูสุดเลย
อ่าถ่ายภาพ
เอานี่ครับห้าตำแหน่งครับสำหรับกระบะเจ้าทุ่งสองล้อ open รุ่นนี้เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยถ้วยรอยทอด้วย
ครับ
ครับ อ่ะกลับมาที่สนาม